ทุกคนเห็นสวนที่อยู่ด้านหลังผมไหมครับ ของดีๆเนี่ยเพียบเลยฮะทุกคน <laughs> เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox และนี่ก็คือ map Grow A Garden นะครับ map ยอดฮิตนั่นเองนะฮะแล้วผมก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนดู <laughs> บอกเลยว่าติดงอมแงมเล่นทั้งวี่ทั้งวันเลยก็ว่าได้ แล้วก็ด้านหลังของผมที่เห็นผลไม้เรืองแสงเยอะแบบนี้ แล้วก็ติดสถานะ moonlit เยอะแบบนี้เนี่ยคือไม่ใช่อะไรนะครับ ผมปล่อย on 24 ชั่วโมงเลย แล้ววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ AFK 24 ชั่วโมงโดยที่เราไม่ต้องใช้โทรศัพท์ตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องเปิดคอมด้วย ไม่ต้องเปลืองไฟอีกต่างหาก ถึงแม้ว่าเราจะปิดคอมปิดมือถือหรือปิดเน็ตเนี่ยรหัสมันก็จะ on ไว้ตลอด 24 ชั่วโมงโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปดูเนี่ยคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถึง 100 ไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยเพราะว่าตอนเนี้ยช่องลุงใกล้จะถึง 100,000 sub แล้วนะครับผม แล้วก็ถ้าทุกคนกดไลค์กด sub กันแล้วเนี่ยก็ไปดูกันฮะ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปสอนวิธีการทำเนี่ยดูสวนผมก่อน ดู <laughs> ผลไม้ผมติดสถานะเยอะมากนะครับ อันนี้คือแบบผมปล่อย on ไว้ประมาณเกือบเกือบ24 ชั่วโมงเลยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะครับ พอดีว่าไปต่างจังหวัดมานะ ผมก็เลยแบบปล่อย on ไว้เลยนะ on ไว้ตลอดนะครับ ก็จะมีแบบพวกผลไม้ติดน้ำแข็งติดสถานะฟ้าผ่า แล้วก็ที่สำคัญนะ ติดสถานะ moonlit ด้วยนะฮะ นี่เห็นไหมเห็นไหม คืออันเนี้ยติดสถานะ moonlit นะครับ ไม่ใช่แค่ตัวพวกบลูเบอร์รี่นะครับคนดู พวกมะม่วงอะไรพวกเนี้ย แล้วก็พวกเนี่ยครับ พวกทุเรียนก็ติดเหมือนกันนะดูดิ ติดหลายอันมากแล้วดูนี่แล้วดูนี่ ผมก็มีแบบแวะเข้ามาเก็บของบ้างนะครับคนดู นี่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดู ผลไม้ที่ติดสถานะ moonlit นะ moonlit ดู <laughs> โคตรเยอะนะครับ นี่คือแบบ ในสวนเนี่ยผมยังไม่ได้เก็บนะครับ อันนี้คือของเก่าที่ผมแบบไล่เก็บมานะคนดูแบบเยอะมาก ถ้าผมเก็บของในสวนเนี่ยบอกเลยว่าของล้นตัวแน่นอนนะคนดู และที่สำคัญนะครับการทำกิจกรรมนกฮูกเนี่ยมันจะทำง่ายขึ้นเยอะเลยถ้าเราปล่อย AFK ไปตลอด 24 ชั่วโมงเนาะเอาเป็นว่าวิธีทำมันจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวผมพาไปดูมาครับทุกคนวิธีทำอย่างแรกเลยนะครับให้เราเข้า Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า UgPhone ตรงนี้เข้าไปเนาะแล้วก็กดค้นหาปุ๊บเนี่ยมันจะมีเว็บนี้ขึ้นมาเว็บแรกให้เรากดเข้าไปในเว็บเลยครับต่อไปเนี่ยให้กดคำว่า me ตรงนี้ด้านขวาล่างสุดนะครับปุ๊บมันก็จะมาหน้านี้นะให้เราติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็ทำการสมัครล็อกอินนะครับเราจะใช้อะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชี Google บัญชี Apple หรือบัญชี Facebook นะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกเลยว่าเราอยากจะล็อกอินผ่านอะไรโอเคนะครับพอเราล็อกอินแล้วก็สมัครมาแล้วเนี่ยก็จะมาอยู่หน้านี้เลยสำหรับใครที่เพิ่งสมัครใหม่นะครับใครที่เป็นคนสมัครใหม่นะมันจะมีให้กรอกโค้ดนะครับผมก็แนะนำให้กรอกโค้ดตรงนี้ไปได้เลยนะครับทุกคนก็จะได้เพชรไปประมาณ 480 เม็ดนะครับเอาไปใช้เป็นส่วนลดได้เอาไปซื้อชั่วโมงฟรีได้แล้วก็เอาไปต่อชั่วโมงฟรีเพิ่มได้ด้วยนะเอาละครับขั้นตอนถัดไปก็คือมาตรงนี้เลยฮะกดคำว่า buy ตรงนี้เลยครับทุกคนคือสำหรับผู้ใช้ใหม่เนี่ยเขาจะมีให้ทดลองฟรีนะครับ4ชั่วโมงเนาะก็ลองทดลองฟรีดูก่อนก็ได้ มาดูกันที่ด้านบนครับตรงนี้จะเป็นแพ็กเกจนะครับคนดูก็จะมีแพ็กเกจ UVP GVP KVP MVP แล้วก็ SVIP นะครับแต่ละแพ็กเกจเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับยิ่งแพ็กเกจไปทางด้านขวามากเท่าไหร่เนี่ยสเปคมันก็จะแรงขึ้นเท่านั้นนะครับอย่างเช่น SVIP ตัวนี้เนี่ยสเปคนะครับสเปคเครื่องที่เราจะได้นะครับก็คือ CPU 8 core ครับ Android 10 RAM 16 GB แล้วก็ ROM 200 GB อันเนี้ยเป็นสเปคที่เทพที่สุดนะตอนนี้เลยครับส่วนของผมเนี่ยใช้ตัว MVP ตัวนี้อยู่นะครับก็จะเป็น CPU 8 core Android 10 RAM 8 แล้วก็ ROM 128 นะครับนี่ผมใช้ตัวนี้อยู่ คือใครที่อยากได้เครื่องสเปคเทพๆนะครับผมแนะนำ2ตัวนี้นะนั่นก็คือ MVP แล้วก็ SVIP นะครับทุกคนแต่ว่าสำหรับคนที่แบบว่าอยากทดลองหรือไม่ต้องการเครื่องสเปคเทพแค่อยากจะปล่อย AFK ไว้เฉยๆอะไรเงี้ยผมแนะนำตัวนี้ครับ GVIP คือผมไม่แนะนำ UVP นะครับคนดูเพราะว่าเนี่ยมันได้ CPU แค่3 core แล้วก็ RAM 3 มันน้อยไปนะคนดูแนะนำว่าขยับมานิดนึงให้มันเป็นตัว GVIP ดีกว่าก็จะได้ CPU 4 core นะครับแล้วก็ RAM 4 GB เนาะส่วนราคาเนี่ยต่างกันนิดเดียวครับทุกคนตัว UVP ที่ได้ CPU 3 core เนี่ยมันจะราคาอยู่ที่ 40 บาทนะครับส่วนแพ็กเกจ GVP ราคา 1 วันนะครับจะอยู่ที่ 43 บาท แล้วก็ได้สเปคแรงขึ้นคือเพิ่มแค่ 3 บาทอะสเปคมันแรงขึ้นแล้วก็ดีกว่านะผมแนะนำตัว GVP นะถ้าใครอยากทดลอง คือเห็นราคาแบบนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าแพงนะครับแต่ว่าถ้าเราซื้อเป็นแพ็กเกจแบบ 30 วันอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมีลดราคาด้วยนะคนดู 30 วัน 7.99 ดอลลาร์คูณไป 34 ก็ตก 271 บาท 30 วัน ลองหารไป 30 วันดูก็จะได้ตกวันละ 9 บาท วันละ 9 บาทคนดูเดียววันละ 9 บาทคนดูแล้วแบบคุณสามารถแบบปล่อย AFK ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยโดยที่ไม่ต้องเปลืองไฟ ไม่ต้องเปิดคอมไม่ต้องใช้โทรศัพท์ตัวเองด้วยนะพอเราสั่งซื้ออะไรไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมันก็จะมาหน้านี้ครับทุกคนนี่อันนี้ผมซื้อไป 2 ตัวนะครับอันนี้ของผมเองนะฮะรหัสตัวเองเห็นไหมผมจะซื้อเป็น MVP นะครับซื้อไป 30 วันผมใช้เหลือ 6 วันแล้ว <laughs> ใกล้จะได้ต่ออายุแล้วทุกคนส่วนอีกอันหนึ่งอันนี้จะเป็นของ GVIP นะครับคนดูอันนี้จะเป็นรหัสของแฟนผมแล้วคือผมจะไม่ได้เข้าตัวนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ารหัสของแฟนให้นะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นของ GVIP นะครับนั่นก็คือ CPU 4 Core RAM 4 นั่นแหละมาเดี๋ยวมาทดสอบให้ดูว่าเครื่องมันแรงไหมสำหรับคนที่เพิ่งซื้อเนี่ยมันจะไม่มี Roblox แล้วก็ Auto Click นะครับแต่ว่าเราสามารถไปโหลดได้ที่ Tool Center กับ Game Center เนาะ Auto Click เนี่ยเรามาที่ Tool Center ครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Auto ไปนะแล้วมันจะมีโปรแกรมนี้เด้งขึ้นมานะครับคุณดูนะ Auto Clicker เนี่ยผมแนะนำเป็นโปรแกรมนี้นะเพราะว่าผมใช้อยู่แล้วก็ใช้ง่ายด้วยต่อไปตัวเกมนะครับเราก็มาที่ตรงนี้เลยนี่ Game Center แล้วก็พิมพ์คำว่า Roblox ไปนะฮะแล้วก็ทำการติดตั้งล็อกอินให้เรียบร้อยเลยพอเราล็อกอินรหัส Roblox เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่า Auto Click นะครับพอเราเปิดเข้ามาหน้านี้นะทุกคนให้เรากดอนุญาตทั้งหมดเลยนะมีอะไรให้อนุญาตกดอนุญาตให้หมดเลยนะเสร็จแล้วเนี่ยก็มาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับมันจะมีตรงนี้ให้เราตั้งค่านะอันแรกเนี่ยก็คือจะให้มันกดทุกๆกี่วินะครับคนดูผมตั้งไว้กดทุกๆ5วิเนาะ5วิปุ๊บก็จะกด1ที5วิปุ๊บก็จะกด1ทีเนาะส่วนตรงนี้นะครับระยะเวลาการปัดเนี่ยผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือระยะเวลาที่แบบเราเอานิ้วขึ้นนะเนาะอันนี้1วิใช่ไหมเราก็จะจิ้มไป1วิแล้วก็เอาขึ้นประมาณนี้คือผมแนะนำนะครับให้ตั้งตรงนี้เป็น1วิถ้าเราตั้งต่ำเกินไปเนี่ยเกมมันจะหลุดครับคนดูพอตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับมาที่ตรงนี้เครื่องคลิกครับคนดูนี่ฮะแล้วเราก็กดเลือกเป็นโหมด1จุดนะแล้วกดคำว่าเริ่มตรงนี้เนี่ยเขาจะมีให้ตั้งค่าอีกรอบนึงนะครับ default ของมันก็คือ5วินาทีใช่ไหม อันเนี้ยแล้วแต่คนนะครับว่าอยากให้กดเร็วขนาดไหนคือของผมตั้งไว้5วิก็ได้หรือ5นาทีก็ได้แต่ถ้าให้แนะนำนะ5นาทีเลยครับนี่5นาทีตั้งไว้อย่างนี้เลยพอกดเสร็จสิ้นก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยตรงนี้จะเป็นปุ่มเริ่มทำงานนะส่วนตรงนี้จะเป็นตำแหน่งในการกดเนาะอะไรครับไปเข้าเกมดูแล้วกันนี่ เข้ามานี่เลย Grow A Garden นะครับคนดูอ่ะเข้าเซิร์ฟไปให้เรียบร้อยผมแนะนำให้เข้าเซิร์ฟ V ตัวเองก็ได้นะครับจะได้ไม่มีคนอื่นมาขโมยของเนาะนี่ฮะเข้ามาหน้าเกมแล้วเห็นไหมถือว่าใช้ได้เลยนะคนดูเนี่ย ถือว่าลื่นเลยนะครับแพ็กเกจตัวนี้นะ GVP ผมแนะนำมากๆเลยมันใช้แล้วแบบโอ้มันลื่นมากวิธีการปล่อย AFK นะครับผมก็ให้เลือกตัวลูกศรเนี่ยให้เลื่อนมาตรงข้อความนะครับนี่ตรงนี้เลยโอ๊ยเดี๋ยวไม่ได้กดตั้งค่า มาเลื่อนมาตรงนี้ฟึบ พอถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับกด play ตรงนี้เลยฟึบเนี่ยเห็นไหมมันก็จะกดข้อความของเราทุกๆ5นาทีนะครับแค่นี้เนี่ยเกมเราก็จะไม่หลุดแล้วนะครับแล้วเราก็ปล่อยไว้ได้เลย24ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นพวกฝนตกฟ้าผ่าหรือจะเป็น ตอนกลางคืนนะครับผลไม้เราเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ buff ตลอด24ชั่วโมงตอนที่เราหลับอยู่มันก็ on ไว้นะครับแค่นี้เลยครับทุกคนสวนของทุกคนเนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นแบบลุงแบบนี้เลยนะครับคนดูบอกเลยว่าของดีเพียบนะของดีเต็มสวนเลยฮะเอาเป็นว่านะครับคนดูเดี๋ยวผมขอเก็บของทั้งหมดในสวนก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของที่ติดสถานะ Moonlit เนี่ยกี่ชิ้นเอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็เก็บเสร็จแล้วนะคือยังไม่ได้เก็บหมดสวนนะคนดูแต่ว่าของมันเริ่มเต็มเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะว่าไอเนี้ยไอพวก Moonlit อ่ะมันเยอะมากเลยนะครับตอนนี้เอาเป็นว่ามาเดี๋ยวมาดูกันว่าของผมมีเยอะขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวค้นหาให้ดูเลย Moonlit ดูโอ้โห เยอะแบบโอ้ไม่ก็เยอะมากๆเยอะมากๆคนดูเดี๋ยวเราจะทยอยป้อนเข้าไปให้นกฮูกกินนะครับคนดูอ่ะเดี๋ยวขอป้อนตรงนี้ก่อนเลย ปลดทีละ9อันก็ได้นะครับนี่แล้วก็ take all plant ไปเลยนะครับนี่ take all moon plant นะครับกินไปฟึบ ได้มา41แต้มนะคนดูโอ้โหทะลุ <laughs> ได้ไข่มาแล้วนะครับมาต่อเลยดีกว่าต่อเลยดีกว่าอ่ะ เอาไปกินอีกมีอีกเพียบนะฮะกินให้อิ่ม กินให้อิ่มไปเลย44แต้มทะลุไปอีกแล้วโอ้โห ทะลุได้2อันโอ้ my god ของเยอะมากคนดูเนี่ยได้ Night Staff มาด้วยนะฮะ Night Staff นี่ของดีมากนะคนดูมันจะเปลี่ยนให้พืชบริเวณรอบๆที่เราปักอ่ะมันติดสถานะ Moonlit ได้ง่ายขึ้นนะฮะ Take all moon plant เหมือนเดิมไป เอาไปได้42แต้ม เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้าเฮ้ยผมจะได้นกฮูกแล้วนี่ <laughs> เฮ้ย ผมจะได้นกฮูกแล้วนี่ นกฮูกจงมา ฮึ นี่นี่ครับ <laughs> ไม่ถึง โอ้ยมันใช้เยอะมันใช้เยอะคนดูมันใช้เยอะอ่ะเอาไป มีอีกเยอะไม่พอก็บอกไม่อิ่มก็บอกมีเพียบเลย นี่เหลืออีก30แต้มนะคนดู Take all moon plant เหมือนเดิมฟรึบ โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยได้มาแล้วครับผม โอ้โหนกฮูกได้นกฮูกมาแล้วหนึ่งตัวโอ้ เฮ้ยน้องน่ารักมากเลยนะเนี่ยโอ้น้องน่ารักมากเลยคนดู <laughs> มีไว้ประดับแล้วนะครับของกิจกรรมนี้แป๊บเดียวเองนะฮะทำแป๊บเดียวแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยด้วยเพราะว่าเราแค่ปล่อย AFK ไว้เฉยขอแค่แบบพืชเราเป็นพืชระดับ legend แล้วก็มีเยอะๆแค่นั้นเองนะคนดูคือมันง่ายมากๆเลยนะครับแค่แบบเข้าเกมมาเพื่อเก็บผลที่มันติดสถานะ moonlit แค่นั้นเองแล้วก็เอามาป้อนนะฮะ <laughs> ไหนดูซิมีคนบอกว่าเราสามารถจ่ายตังค์เพื่อเริ่ม quest ใหม่ได้นะครับคนดู มันเดี๋ยวนะมันทำยังไงอ่ะอ๋อนี่ไง Night Quest is complete reset quest เราต้องจ่ายทั้งหมด 1,000 ล้านก็จ่ายไปสิก็เรามีตังค์ <laughs> เรามีตังค์ <laughs> เสียงหัวเราะโคตรชั่วเลยคนดู <laughs> โอเคแล้วผมก็สามารถส่ง quest ใหม่ได้นะคนดูมาดูกันว่าของทั้งหมดในนี้เนี่ยผมจะส่งได้แต้มเท่าไหร่นะครับเอาละครับคนดูตอนนี้ผมปลดพืชออกหมดแล้วเนาะ เอาละมาเจ้านกฮูก Take all moon plant ไปเลยได้กี่แต้ม Let me see โอ้โห269แต้ม โอ้โหโอ้โหทะลุทะลุโอ้ทะลุทะลวงมาดูทะลุทะลวงแบบ โอ้โห โอ้โห โอ้โหทะลุ ก็ดู แม่เจ้า โอ้ ดูของโอ้ดูของที่ผมได้ดิเยอะมากเยอะมากก็ดูเยอะมาก บอกเลยว่าผมรวยนะคนดู <laughs> ดูบิ๊กรอบนี้คือเขาแจกแบบแจกหนักหน่วงมากคนดูถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นสายฟรีและขยันฟาร์มเนาะไข่ Night Egg ผมได้มา13ฟองนะฮะ ไข่ Night Egg ผมได้มา13ฟองถ้าเราซื้อเนี่ย10ฟองจะอยู่ที่ 1,699 Robux นะคนดูก็ประมาณ800ประมาณ 700-800 บาทได้เลยนะแต่นี่ได้มาฟรีครับ <laughs> ได้มาฟรี13อันน้องขอ moonlit อีกอันหน่อยอ้าว น้องเขามาขอ moonlit ไม่มีแล้วหมดแล้วเพิ่งจะเอาไปป้อนนกฮูกไปเมื่อกี้เอง คนดูแล้วก็ Night Staff เราได้กี่อันอ่ะอู้ดูก่อนดูก่อนดูก่อน Night Staff 1 2 3 4 5 6โอ้ Night Seed Pack อีก12อันแม่เจ้า oh my god เอาเป็นว่านะครับทุกคนสามารถทำตามผมได้เลยนะครับส่วนใครหาลิงก์ไม่เจอนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมเอาโค้ดลุงไปกรอกด้วยนะครับผมนะทุกคนก็จะได้เพชรมาด้วยก็จะเอาไปซื้อได้เอาไปซื้อชั่วโมงได้นะครับเอาไปซื้อเครื่องฟรีได้แล้วก็เอาไปเป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับคนดูเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับจุ๊บ